สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของเครือข่าย ทรูมูฟเอช นั่นเองนะครับผม อัปเดตนะครับผม สามารถสมัครใช้ได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นซิมเติมเงินหรือว่าซิมรายเดือนนะครับ ที่สำคัญนะครับเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนั่นเองนะครับผม คลิปวันนี้มีทั้งหมดอยู่ที่ แปด ตัว ผมแนะนำให้ทุกคนกดสมัครให้ครบทุกตัวเลย หวังว่าจะมีสักตัวที่สามารถใช้งานกันได้นั่นเองนะ เดี๋ยวเรานะครับผมไปดูอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย TrueMove ตัวแรกกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสไว้ให้ตรงนี้นะ ใครที่สนใจกดได้เลยนะครับ ตัวแรกกดดอกจันแปดเจ็ดหนึ่งสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับผมให้อินเทอร์เน็ตมา สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะครับ ความเร็วก็คือ สี่ เอ็ม บี พี เอส นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถนะครับผมกดได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นั่นเองนะ เล่นได้ทุกแอปเลยนะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับ เราไปดูตัวที่สองกันบ้างนะครับ ตัวที่สองกดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจันสอง สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับ อินเทอร์เน็ต สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี สามารถใช้งานได้ก็คืออยู่ที่ สามสิบ วันนะครับ ขออภัยนะครับ หนึ่ง วันนั่นเองนะครับ หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะ ลองกดสมัครกันดูได้เลย เดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัวที่สามกันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่สามกดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับ อินเทอร์เน็ตฟรี หนึ่ง กิก สามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับผมต้องลองดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหมดอายุหรือยังนะครับ ถัดไปนะครับผมจะเป็นตัวที่สี่ กดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดสองเก้า เก้าห้าเจ็ด สี่เหลี่ยม ตัวนี้เน็ต หนึ่งร้อย เอ็ม บี สามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วัน ไม่ลดสปีดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ห้ากันบ้างนะครับ ตัวที่ห้า กดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดศูนย์ แปด หนึ่งสองสอง สี่เหลี่ยม ตัวนี้เน็ต สองร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะครับ สามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วัน ถัดไปตัวที่หก ก็กดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดศูนย์แปด หนึ่งสองสาม สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับ เน็ต ห้าร้อย เอ็ม บี สามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วัน เป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยเนี่ยนะครับ พวกนี้นะครับผมลองกดสมัครกันดูได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่เจ็ดกันบ้างนั่นเองนะครับ สำหรับอินเทอร์เน็ตตัวที่เจ็ดนะครับผมกดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าเก้าแปดสอง สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับ อินเทอร์เน็ต เจ็ด กิก สามารถใช้งานได้อยู่ที่ เจ็ด วันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับ เราไปดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับ สำหรับอินเทอร์เน็ตตัวสุดท้ายนะครับผมกดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดแปด สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับ เน็ตให้มาหนึ่งกิกสามารถใช้งาน หนึ่ง วัน หรือว่าเราจะเลือกรับเป็นโทรฟรีก็ได้นะครับผมสำหรับอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ ใครได้ตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ใหม่เรื่อยๆทุกวันเลยนั่นเองนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ